สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามตอนลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยกับพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มีสองสำนักสองเซียนท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชคแล้วก็พ่อจ่อยนะคะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางทั้งสองท่านเด้อค่ะเด้อ พ่อจ่อยแล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม เอางวดที่ผ่านมาของอาจารย์ต้อย เข้าวินเด้อค่ะเด้อ เข้าเลขวินท่านผู้ชม เลขเด่นสองโตบ่เข้า จับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ ย่องแน่แม่นหลุดโลดท่านผู้ชม ย่องบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ทั้งๆที่เข้ามาทุกงวดท่านผู้ชม เลขเด่นของอาจารย์ต้อย เข้ามาทุกงวดบ่หลุดเด้ท่านผู้ชม เลขเด่นโตหนึ่งสองโตของอาจารย์ต้อย พอแอดมินหนูน้อยมาเอานำเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม วิ่ง 4 รูด 4 เลือกเอา 4 บ่มีจักโตเนาะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เข้าพี้ท่านผู้ชม เข้าวิน 82 28 เอาสำหรับคลิปนี้ มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขเด่นของอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งทางเลขของอาจารย์กันเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มีสองสำนักเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยจะสรุปลาวพัฒนาให้คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสิเอาของแม่นางมาให้เบิ่ง แอดมินกลับไปเบิ่งอีกรอบแล้วท่านผู้ชม หลังๆที่ว่ามันเข้าสองสามงวดติดน่ะ แม่นางเรียงเลขใหม่เด้ท่านผู้ชม เป็นเรียงเลขใหม่บ่คือกันท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเพิ่งก็สังเกตเบิ่งท่านผู้ชม ที่ว่าสี่โตท้ายมันเข้าน่ะ แนวทางวางเลขแม่มันบ่คือเก่าแหมท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่สงสัยบ่ สังเกตบ่ หนูน้อยมานั่งเบิ่ง เอ้า เข้ามาสองสามสี่งวดน่ะ สามตัวแตก สองตัวแตก แม่วางเลขแบบใหม่ดิท่านผู้ชม กลับไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กลับไปเบิ่งท่านผู้ชม เอามาเบิ่งทางเลขของอาจารย์ต้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ เด่น คลิปนี้มีสองสำนักเด้อท่านผู้ชม มีของอาจารย์ต้อยแล้วก็พ่อจ่อยนะคะ เด่น 7 8 7 กับ 8 ท่านผู้ชม เด่น 7 กับ 8 บนล่าง จับคู่มี 71 ปากกาเมจิกะสิหมดละท่านผู้ชม 72 กลับโตนำเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่ได้กลับโตให้เด้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่กลับโตไว้นำเด้อค่ะเด้อ 71 72 81 83 แล้วก็ 19 ห้าคู่ท่านผู้ชม 71 72 81 83 แล้วก็ 19 กลับโตเอาเองเด้อค่ะเด้อ เลขวิน เลขวิน อ้าว เขียนผิดท่านผู้ชม เลขวินนะคะ มี 1 2 3 7 8 9 แอดมินเบิ่งเลขเด่นแต่ละสำนักแต่ละเซียนในช่องแอดมินหนูน้อย ลาวพัฒนางวดนี้ท่านผู้ชม ค่อนข้างที่ว่าเลขเด่นชนกันเด้ท่านผู้ชม เลขเด่นชนกัน อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางของอาจารย์ต้อย ต่อมาสิเป็นของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ ของพ่อจ่อยนะคะ คลิปนี้มีสองเซียนเด้อค่ะเด้อ สองเซียนสองสำนักนะคะ มาเบิ่งของพ่อจ่อยท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไอดีไลน์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไอดีไลน์ NOO1599 นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชม ปากกาเมจิกแอดมินหน่อยมันเป็นหมดๆ ไหม ต่อมาของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ พ่อจ่อย เด่น 6 7 8 เห็นบ่ท่านผู้ชม เลขเด่นชนกัน อย่าว่าเด้อว่าเลขเด่นสิกอดคอกันมาอีกท่านผู้ชม จับคู่มี 93 98 97 43 48 47 23 28 27 กัน มี 98 99 เด้อท่านผู้ชม อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ แนวทางพ่อจ่อยเด่น 6 7 8 เห็นบ่ท่านผู้ชม เลขเด่นมันชนกัน ของพ่อจ่อย 678 ของอาจารย์ต้อย 78 ของแม่นางก็มี 78 เด้อท่านผู้ชม 10 3678 3678 คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยสรุปคลิปลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกันอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชม สำหรับแนวทางลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้ของพ่อจ่อยกับอาจารย์ต้อย คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปผู้ใดสิสั่งกาแฟ ยาสีฟัน สบู่ ก็โทรสั่งกับแอดมินหนูน้อยได้เลยท่านผู้ชม ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาสีฟัน ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ แล้วก็เซรั่ม เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ